สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer TV นะครับ เราอยู่กันกับเกมมือถือ Mobile Suit Gundam U.C. ENGAGE นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ มาเตรียมข้อมูลเตรียมตัวสำหรับเซิร์ฟ global กันต่อนะครับ ก็คาดว่าเดือนตุลาไปปลายเดือนนี้แหละนะแว่วๆมาว่าประมาณ ยี่สิบห้า <laughs> น่าจะเปิดนะครับ อ่ะก็คลิปนี้จะมาดู TierSS ละกันนะครับ ของเซิร์ฟญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งในช่วงต้นเนี่ย เดี๋ยว global เปิดเนี่ย ตัวพวกนี้มันจะยังไม่เข้าทันทีหรอกนะ มันจะมาทีหลังนะครับ มันจะเป็นพวกตัวตู้ limit นะครับ เหมือนไอ้เจ้า Full Armor Unicorn สีแดงคลิปที่แล้วนะครับ ที่เราทำให้ดูนะครับอ่ะโดยส่วนใหญ่เนี่ยในตู้ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงของเซิร์ฟญี่ปุ่นนะครับ ที่เวลาเราเปิดเกมมาปุ๊บเนี่ย มันจะมีเวลาอยู่ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง สาม วันนะครับ พวกนี้แหละ ส่วนมากจะติด tier ต้นๆเกือบหมดนะครับ อาจจะมีบางตัวที่มันไม่ได้อยู่ในตู้นี้นะครับ เพราะว่ามันไม่มี <laughs> นะครับ อ่ะ แต่เท่าเท่าที่ดูคร่าวๆนะ มันก็มีเกือบเกือบครบนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปกดให้ดู ไล่ดูไป มีเกือบครบนะ แต่ว่าอย่างยูนิคอร์นสีแดงนี่น่าจะไม่มีนะครับ อ่า ไม่มีจริงด้วยนะ มีแค่ถึงซิคูเดนะครับ อ่า ซึ่งตัว limit บางตัวมันก็จะอาจจะไม่เข้ามาแบบนี้นะครับ บางตัวมันก็จะยังอยู่ในตู้แบบนี้นะ โอเค ส่วนตัวที่เราจะพูดถึงวันนี้นะครับ มันก็คือนูกันดั้มสีเขียวเครื่องนี้เลยนะครับ อ่า ก็สำหรับนูกันดั้มสีเขียวตัวนี้นะครับ ถือว่าเป็นตัวที่เขาแนะนำว่าเราควรจะรีหาของเซิร์ฟญี่ปุ่นเลยนะครับ เพราะว่ามันติด TierSS นี่แต่ว่าเดี๋ยวมันจะมาเป็นตู้ limit อ่าในเซิร์ฟ global หลังๆหน่อยหนึ่งนะครับ ตัวนี้จุดเด่นของมันนะครับ คือมันเป็นตัวที่สามารถฟื้นฟู เอช พี ให้กับพันธมิตรได้นะครับ โดยที่ skill สูงสุดเลเวลห้าเนี่ย เพิ่มถึง ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือเหมือนเป็นตัว heal นั่นแหละ เป็นตัว support นะครับ แล้วก็มีเพิ่มทำ damage ให้สีเขียวได้ด้วยนะครับในส่วนของอาวุธตัวนี้นะครับ คือตัวนี้เป็นตัวต่อสู้อเนกประสงค์ระยะกลางนะครับ เป็นนูกันดั้มที่ไม่ใช้ Fin Funnel แต่ไปใช้ beam rifle นะครับ beam rifle ก็จะเป็น beam สามฮิตนะครับ อันนี้จะเป็นอาวุธที่หนึ่ง อาวุธที่สองก็ยังคงเป็น beam rifle นะครับ สามฮิตเหมือนกัน ยิงด้วย beam ระยะกลางนะครับ ระยะกลางทั้งหนึ่งและสองนะ ส่วนอาวุธที่สามนะครับ จะเป็น beam saber นะครับหนึ่งฮิตเป็น beam แต่อันนี้จะเป็นระยะประชิดแล้วนะครับ ในส่วนของคุณสมบัติ skill หุ่นนะครับตรงนี้จะเป็นติดตัวของหุ่นนะ ถ้าเกิดเรามีคนขับที่แบบมี skill ตรงตรงนี้ เราก็จะได้ buff ตรงนะครับ อ่า หลักๆนี่มีอะไรบ้าง สงครามปีที่สองเนโอซิออนนะครับ หุ่น mobile suit สีขาว เป็นกันดั้มไทย สีขาวนี่ไม่ใช่หมายถึง attribute นะ หมายถึงตัวหุ่นเนี่ยสีขาวนะครับ แล้วก็มี attribute สีเขียวก็อีกอันหนึ่งมันแยกกันนะ เอออันนี้จะเป็น attribute สีเขียวนะครับเออมันมันน่าจะมีติดอยู่ในนี้ด้วยแหละนะครับแล้วก็เอ้ยเครื่องนี่ไม่แน่ใจว่าขาวเออน่าจะขาวแหละนะครับแล้วก็กันดั้ม type หุ่น Psycho Frame อะไรแบบนี้นะครับซึ่งตรงนี้มันจะเป็นรายละเอียดที่แบบมีผลต่อหลายๆอย่างนะครับ buff คนขับหรือว่าอาวุธที่ศัตรูโจมตีเข้ามาบางเครื่องนี่มันมีแบบ ยิง Psycho Frame ได้แรงขึ้นอะไรแบบนี้นะยิงกันดั้มได้แรงขึ้นอ่า ส่วนตรงนี้นะครับเป็น sub skill นะครับก็ตัวนี้พอเวลาเอาไปเป็นช่อง sup นะครับแล้วก็จะบวกตามนี้แต่ว่าตัว TierSS สาย heal จะเอาไปเป็น sup มันก็คงเสียดายอันนี้มันจะมีเพิ่มอะไรเนี่ยเพิ่มอัตราการยิงเพิ่มหลบเพิ่ม เอช พี เพิ่ม beam damage เพิ่มกระสุนจริง damage เพิ่ม อี เอ็กซ์ Gauge skill heal เพิ่มขึ้นอีก สองเปอร์เซ็นต์ ก็คงไม่มีใครใช้เป็น sup หรอกตัว เอส เอส มันต้องเอามายืนนำหน้าอยู่แล้วนะครับ อ่าในส่วนของ skill ที่หนึ่งของตัวนี้นะครับ น่าจะเขียนว่า damage คงที่อะไรสักอย่าง สองแสน หน่วยนะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นเพิ่ม beam damage ได้อีกนะครับ อันนี้จะเป็น skill skill ที่หนึ่งนะแล้วก็ skill ที่สองนะครับเมื่อทำการใช้ beam rifle แล้วเนี่ยโอกาสหลบเพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อี เอส Gauge ก็จะเพิ่มขึ้นอะไรไม่รู้นี่แหละนะเดี๋ยวรายละเอียดพวกนี้เราไปรอมันแปลตอนเซิร์ฟ global อีกทีหนึ่งแล้วค่อยมามันออกตู้แล้วค่อยมาทำแบบชัดเจนอันนี้เราแค่ปูทางกันคร่าวๆนะครับอ่าในส่วนของตรงนี้ไอ้ที่เป็นสีส้มเนี่ยก็คือการปลด skill เรียกว่า skill อะไรดีเหนือธรรมชาติพรสวรรค์ skill แฝงนั่นแหละแล้วแต่จะเรียกก็คือเราต้องปลดหุ่นตัวนี้ให้ได้ห้านะครับก็คือต้องได้ตัวซ้ำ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 มาปลดพอปลดครบห้าเนี่ยอัตราการยิงเพิ่มขึ้น beam damage แรงขึ้นนะครับ อี เอ็กซ์ Gauge ตั้งแต่เริ่มเลยเนี่ยโผล่มานี่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยก็จะทำให้ ulti ได้อย่างต่อเนื่องนะครับเพียงแต่ว่าอย่างที่บอกมันเป็นตัวตู้แต่จะสุ่มให้ได้ห้านี่ก็เหนื่อยหน่อย <laughs> นะแต่ว่าเวลาสุ่มไอ้พวกตู้พิเศษพวกนี้มันจะมีเหรียญเอาไว้แลกได้ด้วยนะครับก็พอจะแลกมาเสริมๆกันได้นะ ก็สำหรับชิ้นส่วนโมดูลนะครับตัวนี้เนี่ยจริงๆแล้วใส่ได้หลายรูปแบบเลยนะจะให้มันโจมตีก็ได้นะครับ <laughs> คือเขาไม่ไม่ fix อ่ะ มันสามารถใส่ได้หมดนะจะเอาแบบเพิ่มอัตราการยิงนะครับหรือเพิ่มการหลบก็ได้มันอยู่ที่ว่าเราจะเอาคนขับประเภทไหนแล้ว skill buff คนขับเป็นยังไงนะครับอย่างเช่นแบบบางคนยิงแล้วเกรด ulti เลยขึ้นเร็วอย่างเงี้ยเราก็ควรจะเพิ่มอัตราการยิงใช่ป่ะมันจะได้ ulti บ่อยมันจะได้ heal บ่อยนะครับหรือจะเน้นถึกหรือจะเน้นหลบได้ได้หมดตัวนี้นะครับแล้วแต่เราจัดแต่งนะครับ อ่ะต่อไปเดี๋ยวเราไปดูเรื่องคนขับกันนะครับ สำหรับ pilot ที่แนะนำคนแรกนะครับก็จะเป็นอามูโรเลนะครับจากภาคการโต้กลับของชานั่นเองนะครับก็ภาคที่อามูโรมันตายนั่นแหละ <laughs> มันเป็นผีอ่ะตรงนี้ก็จะเป็น เอ็ม เอส สีเขียวนะครับแล้วก็ เอ็ม เอส อเนกประสงค์นะครับอ่ะตรงนี้ก็จะได้ buff รู้สึกว่าอันนี้จะเป็น buff เพิ่มหลบนะแล้วก็อีกอันนี้ อ่า sense การยิงนะครับ แล้วก็ skill ที่สอง อันนี้จะเป็นเมื่อขับเครื่องไซโคเฟรมอ่าอย่างที่ผมบอกเนี่ยอ่าเครื่องไซโคเฟรมคือหุ่นกันดั้มตัวเมื่อกี้นูกันดั้มตัวเมื่อกี้นะครับ แล้วก็เป็นกันดั้ม type แล้วก็อีกอัน อันนี้อะไรไม่รู้ <laughs> ขี้เกียจแปลขี้เกียจหาเว็บมาแปลเออก็เอาเป็นว่าตัวนี้อันสุดท้ายนี่ก็เพิ่ม sense damage นะครับยี่สิบวิ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ stack ได้สิบครั้ง ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวเดี๋ยวรายละเอียดเนี่ยไปลองรอตอนที่มันแบบเปิดจริงดีกว่า อันนี้เดี๋ยวเราแปลมาแล้วค่ามันคลาดเคลื่อน ผมก็ไม่ค่อยชัวร์เท่าไหร่นะครับ สำหรับอีกคนนะครับที่เขาแนะนำนะครับ ก็คือบานาร์ดลิงตัวนี้นะครับ ที่จะขับกันดั้มยูนิคอร์น สีเขียวเหมือนกันอ่าตัวนี้ก็จะเป็น skill ที่หนึ่งนะครับ เมื่อขับ เอ็ม เอส สีเขียว นะครับ ก็จะเพิ่มการยิงอานุภาพการยิงหรือเปล่าไม่รู้อันนี้เออแล้วก็ stack ได้สิบที แล้วก็ถ้าขับ type ที่เป็นอเนกประสงค์นะ อันนี้คล้ายๆ คล้ายๆ skill อามูโรเมื่อกี้เลยนะครับ แล้วก็ skill ที่สองเนี่ย อ่ามันจะมีปืนปืนที่เป็นระเบิดไฟใช่ไหมอันนี้ มีสัญลักษณ์คำว่าไฟ แล้วก็ขับเครื่องไซโคเฟรมได้ buff นะครับ อันนี้ก็จะ buff น้อยลงไปนิดนึงเพียงแต่ว่าเอามาขับได้กรณีที่แบบเราสุ่มกาชาแล้วมันไม่ได้ตรงกันนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับ เราสามารถหาได้จากร้าน Halo Coin Shop นะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็น coin ลุง coin ทองหรือว่า coin เงินนะครับ ก็คือตัวนี้เลย <laughs> ตัวนี้นี่สารพัดประโยชน์ไปได้หลายหุ่นมากฟูมุราซามินะครับ อ่าก็ถ้าจำไม่ผิดนี่คือขับหุ่นสาย assault ที่เป็นรูปดาบก็ได้ หรือขับหุ่นอเนกประสงค์ก็ได้นะครับอ่าตัวนี้ก็จะได้ buff ของมันอยู่ อันนี้รู้สึกจะเป็นเครื่องต้นแบบนะ อีกไอ้ skill ที่สองเนี่ย เพิ่มอัตราการยิง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ะอันนี้ก็ประมาณนี้ ก็สำหรับเกมนี้นอกจากแบบ หุ่นที่เราแบบได้จากการสุ่มตู้นะ มันจะมีแบบจากใน Halo Coin นะครับ จาก เพื่อน นะ add friend ก็ได้หุ่น แบบส่งแต้มให้กัน arena ก็ได้นะครับ แล้วก็อันนี้ รู้สึกมันจะมีแบบเหรียญกิจกรรม เหรียญ Grand Coin อะไรไม่รู้อะแล้วก็มี Halo Pass อีกอ่าในส่วน Halo Pass นี่ก็จะมีพวก คนขับด้วยนะครับ แต่อันนี้นะน่าจะต้องเป็นบัตรบัตรรายเดือนนะครับนะก็ต้องเติมรายเดือนมันถึงจะแจกบัตรมาให้ ไม่แน่ใจว่ามันต้องเติมถึงเท่าไหร่นะ เพราะว่าเราไม่ได้แปลรายละเอียดตรงนี้ไว้นะครับ มันเยอะอะ <laughs> นะ แต่ในนี้ก็มีหุ่นเจ๋งๆหลายตัวนะครับ แซด แซด จี อาร์ นี่ก็เจ๋งนะครับ แล้วก็ Sunnex ก็ใช้ได้ คือหุ่นดีๆก็อยู่ในนี้เยอะนะครับ เฮ้ย ตัวนี้ก็ ที เอส เอ นะเนี่ย คิรินตัวเนี้ยของ แม็กเบย์อ่ะ อ่ะ ก่อนจะปิดคลิปนะครับ เดี๋ยว พอดี ไอ ดี นี้รีมาใหม่ มาสุ่มเล่นก่อนละกันเผื่อจะได้ไอตัว ตัว เอส เอ ตัวนี้นะครับ นูกันดั้มนะ อ่า มันก็จะมีเพชร เริ่มต้นนี่อันนี้ของเซิร์ฟญี่ปุ่นนะ ก็จะมีเพชรอยู่ หมื่นแปดพัน นะครับ แล้วก็มาสุ่ม อันนี้ตู้มันจะหมดภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง คือ สาม วันนะครับ คือจะมีทั้งตู้หุ่นแล้วก็คนขับที่เป็น อ่า พวก limit นะครับ แล้วก็สุ่มไป ให้มันได้ อ่าโหลดโหลดเงี้ยได้แน่นอน จึ๊บ หนึ่งรุ้งนะครับ ได้อะไร ใครเอ่ยเฮ้ย เอ้าเป็นซาซาบีนะ ซาซาบีนี่ tier S เฉยๆใช่ไหม สีม่วง ถ้าผมจำไม่ผิด สายดาบสีม่วงอ่า ไม่ใช่เป้าหมายที่เราต้องการนะครับ เรื่องเกมนี้มันรี
これは
ไอ ดี ง่ายนะครับมันมีปุ่มให้แบบกดแล้วรีเลย
大変な強運をお持ちのようですね。
แล้วก็กดเข้าเกมมาได้เลยโดยที่ไม่ต้องโหลดอะไรเยอะนะครับ โอ้ยได้สองลุง จึ๊บมาแล้ว double เซต้าว่ะฟูนโอ้ยเป็นไอ้นี่ว่ะ คิวเวเล่ คิวเวเล่ต้องทำเสียงฮามานโคโนฮามานเดกาเซวาเซนโย คือสุ่มมันได้จนแบบเสียงมันติดหัวแล้วเนี่ย อ้าวยูนิคอร์น โอ้ตัวนี้เป็นไอ้นี่ กษัตริยา หรือว่าน้องดอกไม้ของเรานี่เอง <laughs> สายดาบสีแดงแล้ว
おめでとう
อ่าเราสุ่มไป
大
สองทีแล้วใช่ป่ะอ่ะเดี๋ยวอีกทีหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวไปลองสุ่มไอ้นี่ดู คนดูบ้างนะครับ รอบนี้น่าจะไม่ได้นะ โหลดน้อยๆนี่สงสัยเอ้ายังอุตส่าห์มีอีกลุงหนึ่ง จึ๊บ อ้าวซ้ำนะครับคิวเวเล่อ่ะก็อย่างเงี้ยเราไม่ได้อย่างที่เราต้องการเลย รู้สึกว่า tier มันจะไม่ S เลย
な強運をお持ちのようですね。
มาตู้คนบ้าง ซึ่งตอนช่วงแรกนะถ้าเล่นเซิร์ฟญี่ปุ่นจริงๆแล้วมันกด อ่าเหมือนแบบว่าฟาร์มเพชรได้นะครับ ฟาร์มเพชรจากเนื้อเรื่องเนี่ยแหละ โอ้โหคนไม่ออกเลย เงียบเลยออกช้ามาเต็มเลยว่ะมีฮายาโตะ ฮายาโตะนี้ก็พอไปขับได้นะพอไปวัดไปวา อ่าออกมาแล้ว
抵抗すれば無駄死にするだけだって、なんでわからないんだ。
โหเสียงงี้คามิวแน่นอน คามิวบิดัน
これは
คนมันจะออกยากกว่าหุ่นนะครับ
のようですね。これで終わりに。
อันนี้ โครเอ ใช่ไหม โครเอ ภาคนี้ผมไม่รู้จักด้วยมันเป็นเหมือน เนื้อเรื่องพิเศษของมันนะครับ
おめでとうございます。大当たりです。
โคเอโคชี่โคเช่ เออจาก Missing Link นี่แหละอ่ะโอเคครับอ่ะก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ โอเคครับ ก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เท่านี้ก่อนละกันนะครับ หากใครที่ชอบนะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ช่องผมไว้นะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกับข้อมูลของหุ่นนะครับ ที่จะเป็นช่วง patch ต้นๆ กลับมา patch ต้นๆเหมือนเดิมต่อนะครับ ไอ้พวก patch TierSS เนี่ย เป็นตัวที่เราแนะนำไว้แล้วก็เดี๋ยวดองเพชรไว้นะครับ เพราะว่ามันจะติด tier list อยู่จนถึงญี่ปุ่นปัจจุบันเลยนะ พอมันออกมานะครับ โอเค